นี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ my god
แป๊บเดียวค่ะเธอมันเบี้ยว รีบมาเลยเหรอไปไหนกันมา
ฉั
อ๋อเหรอเธอไปไหนมา
นเมื่อเช้ามีอีกงานหนึ่ง
อ๋อ คุณฟัง
แต่กันมารอนานละ
ฝากแฟนมีตหน่อยจ้ะที่กำลังจะถึง
โอเค มันมีวันนี้เท่าไหร่นะครับ อ๋อ 20 กับ 21 สิงหาคมนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ต
อ๋อสองรอบเหรอ
มีวันเดียวเหรอ มีวันเดียว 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 แจ้งแล้ว เริ่มแจ้งแล้วว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าจะขายเนี่ยวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะครับ และคอนเสิร์ตเนี่ย่จะมีวันที่
ใช
20 สิงหาคมนี้นะครับ กับคอนเสิร์ต LOL 8 นะครับ ไม่ใช่ 9 9 เนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือบัตรแล้วนะครับผมอันนี้บอกไว้แบบว่าเตือนๆเนาะ อุ๊ย นี่ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยก็
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณ
กันครับ